เสร็จไปอีกหนึ่งงาน รอลูกค้าเอา น้ำมันมาเติมนะครับ วิถีลุงน้ำตาลพาทำนะครับ เซตระบบจัดการ ซ่อมแซมเรียบร้อย ตอนนี้ก็เหลือจะเอาน้ำมันมาเติม ใครสนใช้สนใจใช้บริการนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง หก ห้า สาม เจ็ด สาม นะครับเบอร์ลุงน้ำตาล ส่วน ไอ ดี ไลน์ ก็ ที เจ สาม แปด ห้า สอง นะครับ ตัว T พิมพ์เล็ก ตัว J พิมพ์เล็ก แล้วก็ สาม แปด ห้า สอง ก็ จะค่อยมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า วันนี้เสร็จแล้วกลับได้